สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วซุมเธอเอ้ย มื้อนี้เป็นสิหิวข้าวหลายๆ เนื่องจากประชุม มื้อนี้มีประชุมก็เลยเป็นสิเลิกแลงจักหน่อยเลิกค่ำ แต่ว่า6 โมงแดดก็ยังออกคือเก่าเบิดแดดนี่ฉันว่ามันจักอัน4 โมง5 โมงแลงคือเก่า แดดประเทศไทย6 โมงจั่งใดก็มาแจ้งจ่างป่างคักแดดก็แม่นอันส่องลงคัก แต่ว่าฟ้าก็มืดแดดก็ออกโอ้ยจากประเทศไทย3ฤดู4ฤดูฉันว่ามื้อหนึ่งแล้วเบิ่งแหน่จ้าคันกลับมาไวๆหิวข้าวก็เลยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวละก็เลยชวนกันว่าสิมาแวะตลาดนี่แหละจ้าตลาดอันย่างเล่นยามกลางคืนนี่ละมีครบจบที่เดียวในตลาดเฟิร์สวัน พวกฉันก็พากันจอดรถอยู่ใต้ตลาดพลูกะจูงมือกันทะแลทะแลทะแลย่างมาสองแม่ลูกคือเก่านี่ล่ะจ้าแล้วแล้วว่านโอ้ยร้านหยังว่าสันตีร้านน้ำเก๊กฮวย เป็นตานังบ่จ้าซุมเธอเอ้ยร้านหมูกระทะก็ร้านบักใหญ่อีหมูน้อยมันย่างบิดย่างบิดหลายจ้ะมาฮอดแล้วฉันว่าไป ไปหาเอาสิกินอีหยังล่ะ ฉันว่าระเบิงแน่มาฮอดแล้วโป้ยฉันว่าเราเดินดูก่อนไหมลูก เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกินนางก็ว่าโอเคจ้าจัดไปพะนะพากันย่างวนอยู่ตลาดนี่โว้ยฉันว่าย่างจัก3-4รอบนี่ล่ะแนวกินมันหลายไหมจ้ะหลายหลายเป็นคือฉันบอกมันบ่ฮู้ว่าสิซื้ออีหยังจังซี่นี่แหมเบิ่งแหน่มีทั้งหยวกทั้งยำทั้งข้าวเหนียวมงข้าวเหนียวหมูนี่ล่ะจ้ะแนวมันกินเป็นตาแซ่บหลาย ของกินก็หลายเต็มอากลาก อันร้านสะองสะอาดไปจังซี่แหละแต่ละว่าหลายร้านที่หลายที่สุดคือหยังรู้บ่จ้าซุมเธอ นั่นก็คือร้านน้ำปั่นแล้วแม่นอันคนกรุงเทพนี่จักแม่นกินน้ำปั่นดีน้ำปั่นหยังว่าซั่นติน้ำปั่นแตงโมเด้อจ้ะแล้วเบิ่งแหน่โอ้ยนี่แหละอีน้อยๆมันหมายตาไว้ร้านนี้ร้านหนึ่งบิงซูจ้ะเบิ่งแหน่ก็สิบ่ให้มานี่ได้จั่งใดโอ้ยหม้องจอดรถก็พร้อมหม้องมีฮอดคาฟอกคาเฟ่เนาะจ้ะเบิ่งเด้อหม้องนี้นี่โอ้ยซุมเธอเอ้ยอันไปแต่ทางอันหลัง แล้วบ่ย่างมาทางพี้จักเที่ยโอ้ยฉันมักหลายบรรยากาศร้านนี้เนาะจ้ะเป็นร้านนั่งชิลๆสำหรับน้ำเก๊กฮวยคือเก่านี่แหละคันแม่นวันศุกร์สังสรรค์ก็คือสิโอ้ยนั่งชิลอย่างอยู่หมดมื้อก็สิได้เด้เนาะร้านแบบนี้ แล้วเบิ่งหันมามีฮอดร้านกิฟชง gift shop เนาะจ้ะโอ้ยเป็นแต่ซื้อของอยู่ของก็บ่ได้แพงปานใดซั่นเดะไปพาไปย่างตั้งแต่ตลาดสดหลายพาแม่ย่างตลาดย่างเล่นเบิ่งกันนะ นี่ก็คืออยู่แถวตลาดพลูนี่แหละแถวตลาดพลูบ้านฉันนี่แหละจ้าโบ้ยของเล่นหลายคักบ่ โอ้ย คันแม่นอันลูกเล็กเด็กน้อยก็สิมาให้เอาของเล่นคือเก่านี่ล่ะเนาะจ้ะ หม่องนั่งเพิ่นก็หลายคักเด้ อันจักหน่อยนี่บ่มีฮอดหม่องสินั่งซั้นเด้จ้านี่ มันก็ติดถนอกถนนเนาะ ทางคนเข้าไปเข้ามา มันสะดวกสบาย มีฮอดหม่องจอดรถใหญ่ จอดมอไซค์ คนก็สะดวกสบายซั้นตั่วจ้ะ มามามา หยับมาคือเก่า อีน้อยนี่มันย่างวนอยู่หมดสามสี่รอบแล้ว มันบ่รู้ว่ามันสิกินอิหยังนี่แหละจ้ะ อีหมูน้อยก็ได้ มาฮอดแล้วบอกว่า หนูรู้แล้วค่ะ หนูจะกินอะไรพะนะ นางว่านางสิกินชาบูเสียบไม้ซั้นตั่วจ้ะ เบิ่งแหน่ ของเพิ่นก็สะอาดสะอ้านนี่ละ แต่ฉันกำหนดให้นางไว้ว่า อย่าเอาเกินเจ็ดไม้เด้อ ถ้าเอาเกินเจ็ดไม้สิกินบ่หมด เพราะว่าเฮาซื้ออย่างละเล็กละน้อยไปเอา ถ้าเฮาซื้อหลายก็สิกินบ่หมด ก็สิเสียของคือเก่าซั้นเด้ นางฟ้าวเลือกแล้ว ก็เอาให้เขาเจ้าเฮ็ดให้นี่ล่ะจ้ะ บ่เกิน 10 นาทีก็ได้แบบนี้ล่ะ โอ้ย ก็โอเค ก็บ่ได้แพงปานใด มาฮอดแล้ว อันฉันก็มาจองหม่องจับจองหม่องเก่านี่ล่ะจ้า หม่องที่เก่าที่เดิมของฉันแล้วนางก็เหลือบไปเห็นร้านสีเหลืองๆ ฮู้บ่แม่นหยัง คอนด็อกจ้า โอ้ย นางว่า แม่ หนูอยากลองกินพะนะจ้ะ ฉันว่า เออ โอเค ก็เลยซื้อไป ผลไม้นี่แหละจ้ะ โอ้ย นางก็พู้นน่ะ เบิ่งเมนู ปานเจ้าของอ่านได้พุ้นเด้จ้ะ ซี้เอา ก็เลยได้มาผลไม้แบบนี้แหละ โอ้ย ฉันก็สิว่าแม่นไม้น้อยๆ คือยังอยู่ตลาดนัดเนาะ ฉันก็เอาผลไม้แต่แล้ว บัดของจริงเธอเอ้ย เข้าปากฉันก็บ่หลม มันไม้ใหญ่หลายจ้ะ ฉันว่า ถ้ามารอบหน้า เราเอาไม้เดียวก็พอนะลูก ฉันว่ามันใหญ่หลาย กินฮอด แต่ก็บ่หมดจ้ะ คอนด็อก แล้วแล้วเนาะ นั่งกินได้สักพักหิวน้ำพะนะจ้ะ นางมาเที่ยวใดนางก็ต้องมากินนี่ล่ะจ้ะ น้ำสี น้ำสัน น้ำแห่ง น้ำฮิตแห่งตลาดนี่ แล้วนางก็มักหลาย นั่นก็คือน้ำแตงโมจ้ะ ก็ไปจัดแจงมาคนละแก้วคือเก่านี่ละ นางก็ได้ โอ้ย เบิ่งเด้อ นางสิกินโชว์ ซุมเธอว่า ซุมเจ้าว่านี่ นางเป็นตาไปกินแข่งรีวิวนำเขาบ่ เป็นตาอันไปรีวิวอาหารให้บ่จ้ะ เบิ่งแหน่ กินอิหยังก็เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ตั้งแต่ฉันเบิ่งนำ ฉันก็อยากกินนำเนาะ โอ้ย คนก็ได้ คนกับอาหารก็จักแม่นคือกันคักบ่จ้ะ อาหารกับคนก็ป้อมๆ อ้วนๆ คือกันคัก เบิ่งแหน่ นางมักหลาย มักชีส กินแล้วยืด ยืดคักยืดแน่ พู้นน่ะ นางแซ่บหลายจ้ะ กินแล้วก็ชนซั้นตั่ว เฮาสองแม่ลูก โอ้ย มีความสุขคักกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เบิ่งแหน่จ้ะ มาตั้งแต่ 6 โมงจน 2-3 ทุ่ม มิดจันลัน พ่อได้โทรนำจ้ะ เทวดาอยู่บ้านได้โทรนำ กลับบ้านก่อน